ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เบรก เบรกเบรก หม้อลมเบรกมีอะไรบ้างข้างใน ซ่อมได้ไหม โอ้เสียหมดเลยเว้ย ซ่อมได้แต่หาอะไหล่ไม่ได้ เลยเปลี่ยนยกลูกเลย หม้อลมเบรก วาล์วลมมัน หาอะไหล่ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เสียก็เปลี่ยน หม้อลมเบรก แม่ปั๊ม เหลือไว้แต่ความทรงจำ อันนี้ก็แม่ปั๊มเบรก โอ้เยอะแยะแท้ มีทุกที่เลย โอ้ร้านเปิดไว้กับข้าวมานี้ โอ้ ขายดีหน้าอู อันนี้ก็ใช่หม้อลมเบรก อันนี้พักน้ำวีโก้ โอ้ อันนี้ก็ใช่แม่ปั๊มเบรก เสียก็เปลี่ยน เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก ไม่รู้กี่คันแล้ว อ้าวอันนี้คลัตช์ครับไม่ใช่เบรก แม่งแขวนเหมือนขนมจีนเลย เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก คลัตช์บนดีแม็ก วีโก้ โตโยต้าไทเกอร์นี่อะไร อันนี้น่าจะเป็น ไอ้ ดีแม็กไฮแลนเดอร์รุ่นใหม่อ่ะเจ้าเปลี่ยนแล้ว นี่ก็ฝาหม้อลมเบรกเคยผ่ามาดูแล้ว อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรเลยผ่ามาดู เลยเป็นอย่างนี้ แม่ปั๊มเบรก ตัวสุดท้ายล่าสุด โตโยต้าอัลติส 2003 VVDI VI โตโยต้าอัลติส 2013 Duo VVTi ครับผม